วันนี้กิจกรรมยามว่างของเรานะคะ ในช่องดีพอเพียงบ้านสวนดีพอเพียงของเรากิจกรรมยามว่าง เวลาที่เด็กว่างๆ ก็จะทำกิจกรรมดังนี้ กิจกิจกรรมของเรานั้นก็คือ คืออะไรพอเพียงกิจกรรมของเราน่ะ ขนฟืนค่ะ ขนฟืนเอาไปทำอะไร เอาไปดังไฟ เอาไปก่อไฟ เอาไปหนึ่งเข่า ฟืนที่เราได้จากไม้พี่เลี้ยงของต้นต้นผักหวาน ไม้พี่เลี้ยงของต้นผักหวาน อย่างเช่นต้นตะขบเนี่ย ถ้ามันทึบเกินไป เราก็สามารถตัดนะคะ ตัดมาทำฟืน เราก็ไม่ต้องหาฟืนที่ไหนไกล เราก็หาได้จากที่ใกล้ๆ อ่ะเนี่ย อันนี้ พนักงานแบกฟืนของเรา อีกคนนึง พนักงานแบกฟืนของเราก็คนนี้ด้วย ตัวเล็กๆ ตัวตัวคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อพอเพียง นู่นๆพนักงานตัวใหญ่ๆ อ้วนๆอยู่นู่น ชีวิตเรา ชีวิตบ้านสวนดีพอเพียงของเราก็เป็นชีวิตเรียบง่าย อยู่ตามไร่ตามนาตามสวนนะคะ ปลูกผักหวานก็ปลูก ต้นโกโก้ก็ปลูก โกโก้ก็เริ่มเป็นหมากแล้ว อยู่ต้นไหนเนาะที่ว่าเป็นหมาก ต้นโกโก้เป็นหมากแล้ว ผักหวานเราก็เริ่มโต อีกหน่อยเราก็จะขายได้เงินได้ทอง เยอะแยะ เยอะแยะใช่ไหม โอ้ สู้ๆไหม สู้ๆไหม พนักงานขนฟืนของเรา มาแล้วคนนี้ขนเก่งกว่าเพื่อนเลยนี่ คนเสื้อแดงๆนี่ เสื้อแดงๆนี่ชื่ออะไรวะ ฮะ ชื่ออะไรคะ พอดีค่ะ โอ้ ชื่อพอดี น้องพอดี พอดีนี่ ตัวโตแล้ว ทำงานช่วยแม่ได้หลายอย่าง อู้ สวนผักหวานเราวิวสวยมากเลย ใครที่ต้องการถ่ายวิดีโอหรือว่าแต่งงาน <laughs> มาถ่ายได้ฟรีนะคะ ไม่เช่า ดูสิ สวยร่มรื่น ขนาดช่วงกลางวันแดดๆเนี่ย ก็ยังร่มรื่นนะคะ ปลูกไม้พี่เลี้ยงผักหวานถ้ามันทึบเกินไปก็ตัดเป็นฟืน ไม่ต้องไปหาฟืนไกล ก็หาอยู่บ้านนี่แหละ เนาะ หมดหรือยังลูก ทางนี้ อ่ะ มาเอาทางนี้ อ๋อนี่ไง ฟืนนี่ไง นี่ไง อินทผลัมเราก็มี กำลังจะไปหาต้นโกโก้ที่เป็นหมากแล้วอยู่ไหนน้อจำไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าโกโก้เป็นยังไง โกโก้ก็คือต้นที่เขาไปผลิตช็อกโกแลตนะคะ ที่เขาไปผลิตช็อกโกแลต เอ่อ เพิ่งปลูก แต่ว่ามันมีต้นที่โตกว่าเพื่อนที่งามกว่าเพื่อน อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว จำได้ละ ต้นนี้ ค่ะ ต้นโกโก้นั้นจะลูกใหญ่นะคะ แล้วเขาก็จะเก็บลูกที่มันเป็นแก่ แก่จัดแล้วเขาจะไปทำช็อกโกแลต แต่ตอนนี้ต้นนี้ก็คือเป็นต้นเล็กๆนะคะ เนี่ย โกโก้ อันนี้กำลังออกผลออกดอกออกหมาก ก็จะเป็นลูกลักษณะแบบนี้ โตขึ้นมาก็จะเป็นลูกแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าจะลูกใหญ่กว่านี้ ลูกละหนึ่งถึง อ่า สองลูกต่อหนึ่งกิโล สองถึงสามลูกแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของต้นโกโก้นะคะ กิจกรรมของเราก็ง่ายๆ อยู่ตามบ้านก็ไม่มีอะไรทำช่วงนี้ ปิดเทอมนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอม ลูกๆก็เรียนออนไลน์ หลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็เล่นเกม เหมือนเด็กคนอื่นนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากเล่นเกมแล้วก็จะบอกเวลาให้เขาหยุดเล่นแล้วก็มาช่วยครอบครัวในการทำงานนะคะ ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เติมเน็ตให้เล่นเกม มีข้อจำกัดดีมากเลย ใช่ไหมพอเพียง อันนี้ต้นผักหวานของเรานะคะ ผักหวานของเรากำลังแตกยอดบ้านสวนดีพอเพียง อ่า ตอนนี้ก็กำลังขนฟืน มีเยอะไหมฟืนน่ะ มีเยอะไหมครับ ยุงเยอะไหม
ไหมพอเพียง จับโยนไปเลย เดี๋ยวก็ไปเก็บ โยนข้ามเลย
<laughs> แบบนั้นแหละ โอ้ เก่งจัง เก่ง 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 อู้ ฟืนตรงนี้เยอะเลยเนี่ย เห็นไหม
เอาทีละอันเอาเล็กๆเดี๋ยวอันใหญ่ๆพ่อเอาเอง โยนอย่างนี้ เออ
ทำยังไง ทำให้มันไปกองที่เดียวกันแล้วค่อยเก็บทีเดียวเหรอ
แม่
อะไรครับ มาแข่งตัวนี้ มาแข่ง
เอาเอาไปแกล้ง
ไม่เอา
โอเค
มันมีเยอะอยู่
คิดว่ามา
คนเสื้อแดงนี่ขนได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ คนเสื้อแดงนี่ ตัวโตนี่ เหนื่อยไหมคนเสื้อแดง ไม่เหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยทำถึงตอนเย็นเลยนะ
อันนั้นไม่เอาลูก เอาแต่แบบนี้ เอาแต่แบบนี้
<laughs>
อันที่กองไว้
ไม่เอาไม่เอาครับ เอาน้ำให้เขาเป็นปุ๋ย
นี่เห็นไหมโน่น
ให้เขาเป็นปุ๋ย
โน่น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 
ให้เขาเป็นปุ๋ยต่อไป
อ่าแครอทไปโน่นกองไว้โน่นไปเอามา
อ้าว คุณชื่อแครอทหรือชื่อพอดีนี่ฮะ โอ้มีสองชื่อ เรียกตามถนัด คนเสื้อแดงเขาชื่อแครอท
โน่นอันนี้ด้วยลูก
พอดีแครอทแครอท
แล้วก็บางครั้งก็ชื่อพอดี บางครั้งก็ชื่อแครอท ตอนนี้ชื่ออะไรคะ ตอนนี้ชื่ออะไร โอ้ เขาชื่อว่าสองชื่อ น้องสองชื่อ น้องสองชื่อ น้องเสื้อแดงๆชื่อว่าสองชื่อ ส่วนเสื้อสีน้ำเงินชื่ออะไร น้องชื่อเดียว
เอามาทีละน้อยๆอย่าเอามาเยอะพอเพียง
โอ้ว่าไง
กิจกรรมยามว่างของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ อยู่สวนของเราก็มีเนื้อที่ไม่เยอะ มีสองประมาณสองไร่สามงานนะคะ สองไร่สามงาน โอ้ มองไปอย่างนี้สวยเลยนะ ถ้าใครแต่งงานมาถ่ายสตูดิโออยู่เนี่ย ไม่คิดค่าเช่านะคะ มา มาถ่ายฟรี ให้ถ่ายฟรีได้ ให้ถ่ายฟรีไหมพอเพียง ให้ถ่ายฟรี อ่า หลังจากที่เราเก็บฟืนมาแล้วนะคะ ฟืน อ่า อันไหนที่มันยาวเราก็จะมาตัดตัดเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อที่การใช้งานที่ง่ายนะคะ เวลาก่อฟืน เวลาก่อไฟ เราก็จะเก็บง่ายนะคะ ถ้ามันยาวเกินไปมันก็จะเก็บลำบาก คนเนี้ย ตัวช่วยที่ดีเลย ตัวช่วยที่ดีหรือตัวช่วยที่ดีหรือยุ่ง
หมดได้
ตัวช่วยที่อะไรนะ
หมดได้
โหดร้าย <laughs> ไม่ใช่ ตัวช่วยที่ดีเลย คนนี้ขนฟืนเก่งมากเลยคนนี้เนี่ย เราก็จะมาตัดตัดเป็นท่อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเก็บ
แม่อันไหนเหรอคือ Google Authenticator แม่
โอ้ยาวมากเลย
แม่เปิดเน็ตให้หน่อย
พ่อจับอันนี้ให้หน่อย
อันใหญ่ๆก็จะเอาไปเผาถ่าน
Google
อันใหญ่ๆไปเผาถ่านได้เหรอ
เห็นไหม
ไหนขนาดไหนเผาถ่านนะ
เอาอันใหญ่ๆไปให้ตาเขาดีกว่า
เนี่ยอันนี้เผาถ่าน
พ่อตัดให้หน่อย
จะเป็นฟืนเป็นถ่านแล้วก็
Google
เอาจากไม้พี่เลี้ยงผักหวาน
พ่อตัดอันนี้ให้หน่อย
ครับ
ถ้ามันรกทึบเราก็
ดึงยังไงก็ดึง
ตัดแต่ง หลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วก็เอามาทำฟืน โอ้ คนนี้เก่งมากเลยเนี่ย
ได้ยัง เยี่ยมมาก
แต่มีดตัวเองมาทำ
เออ มีตัวเองมาทำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ